สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เพื่อนพลังหญิง จากใจกาละแมร์ อดีตแฟนพีเคฝากถึงโยเกิร์ต สุดจี๊ด เพื่อนพลังหญิง กาละแมร์พัชรศรี อดีตแฟนเก่าของพีเคฝากข้อความจากใจสุดจี๊ด เพื่อนพลังหญิง support ให้กำลังใจโยเกิร์ต เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ หลังจากที่พิธีกรชื่อดัง ดีเจพีเคปิยวัฒน์กับโยเกิร์ตณัฐชา นางแบบดัง ได้ออกมาประกาศแยกทาง สิ้นสุดความรัก 12 ปี ด้วยการจดปลายปากกาเซ็นใบหย่า หลังจากที่มีข่าวลือบนโลกออนไลน์ว่า พิธีกรรายการดัง ขอเมียนางแบบ มีโลกสองใบ ฉันเลี้ยงดูได้ทั้งเธอและเขา ส่งผลให้ชื่อของทั้งสองถูกโยงขึ้นมาร่วมวงในประเด็นนี้ ก่อนที่ต่อมา ดีเจพีเค โยเกิร์ตก็ได้ถือโอกาสมาเปิดใจ ผ่านรายการคุยแซบโชว์ ยอมรับว่าได้หย่าขาดกันแล้ว เหลือไว้เพียงสถานะคำว่าพี่น้อง แต่ไม่เผยถึงกรณีข่าวลือ พิธีกรดัง ขอภรรยามีโลกใบที่สอง ได้เพียงแต่บอกว่าไม่เป็นความจริงตามข่าวลือ ซึ่งก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างหนาหู บนโลกโซเชียล หลายคนต่างจับจ้องให้ความสนใจ รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีตที่ผ่านมา ขณะเดียวกันกาละแมร์พัชรศรีอดีตแฟนเก่าของพีเคได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้น ขณะที่กำลังไลฟ์สดขายของ ซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดกาละแมร์ได้พูดถึงโยเกิร์ตว่า เป็นกำลังใจให้เขาอยู่ support โยเกิร์ตกล้าพูดเลย เรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ต ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนนึง หนูจะมีสิ่งดีๆ เข้ามา เชื่อพี่ เชื่อพี่ ไม่รู้จะอ่านข่าวอะไร มีอยู่ข่าวเดียว ถูกไหม วันสองวันนี้ ไม่รู้จะอ่านข่าวอะไร ขนาดไม่ได้ดูยังเด้งขึ้นมาเลย ชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดี หนูโชคดีมากค่ะ หนูโชคดีมากค่ะ จบ จากใจ ฉันพูดเลย หนูโชคดีมากค่ะ จบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ